สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ถ้าเรานะคะ สื่อสารนะคะ หรือฝันอะไรบางอย่างนะคะ หรือมีความเชื่อว่าเราเป็นมเหสี เราเป็นคู่บารมี หรือเราเป็นชายา หรือเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นธิดา หรือเป็นผู้ที่รับหน้าที่อะไรบางอย่างจากองค์เทพเทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นทายาทอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วเราควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมอย่างไรต่อเราควรที่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต่อนะคะ ถ้าสำหรับพี่มิ้นเองนะคะ ถ้าเอาเป็นแบบของพี่มิ้นเลยนะคะ ก็คือ ไม่ได้ต้องรับขันอะไรนะคะ แล้วก็คือ ในเรื่องของการที่ จะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ พี่มิ้นถูกสอนมานะคะ เพราะว่าพี่มิ้นเองก็มีการสื่อสารอะไรเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่มิ้นเองก็ถูกสอนมาจากแม้แต่ตัวท่านที่มาสื่อสารด้วยนะคะ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ว่าก็คือ ยังไม่ต้องอะไรเรื่องความตามหาคำตอบในเรื่องที่สื่อสารนะคะ แล้วก็ให้รู้แล้วแหละว่าการมาของท่านเนี่ยนะคะ การมาของท่านเนี่ยถ้าเกิดนะคะ ท่านเป็นฝ่ายที่ดีจริงๆเนี่ยนะคะ ท่านย่อมไม่รบกวนเวลามนุษย์มากนะคะ สิ่งที่ผู้ที่ดีและมีปัญญามากๆ พึงจะ สื่อสารกับลูกหลานที่เกิดมาด้วยความประมาทมีกิเลสมีกรรมมีวิบากเนี่ยนะคะ จะสงวนเวลารักษาเวลาของลูกหลานนะคะ มากที่สุดเพื่อให้มาปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นสอนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะรู้หรือยังว่าท่านเนี่ยจริงหรือไม่จริง ท่านอยู่ดีมาพูดมาบอกเราว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่างๆนานา เราต้องมีหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ เราประมวลดูก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่ท่านมาสื่อสารเนี่ยนะคะ มันพาเราไปทางไหนนะคะ แล้วก็เวลาที่จะต้องทุ่มไปเพื่อสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ มันรบกวนการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานหรือเปล่า เพราะว่าบางองค์ก็ให้ปฏิบัติเหมือนกัน แต่การปฏิบัตินั้นๆเพื่ออะไรนะคะ การปฏิบัติมีหลายแบบนะคะ สมาธินอกพระพุทธศาสนาก็มีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าจะอุบัติแล้วนะคะ ให้ปฏิบัติแบบไหน แล้ววิธีนั้นๆเนี่ยเป็นไปเพื่อเห็นรูปเห็นนามหรือเปล่า เป็นไปเพื่อเห็นไตรลักษณ์ เพื่อที่จะเก็บสะสมความรู้ เพื่อประกอบกันให้เป็นมรรคผลนิพพานหรือเปล่าเนี่ย อย่างเนี้ยนะคะตรงเนี้ยเราจะต้องตีโจทย์ให้ออกเพื่อรักษาประโยชน์ของตนเองนะคะใครก็อยากได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะคะ มีเทพเทวดามาสื่อสารด้วย ใครก็อยากได้ประโยชน์แบบเป็นโชคลาภเป็น สิ่งแลกเปลี่ยนต่างๆนานา แต่เราต้องดูด้วยนะคะ ว่าสิ่งแลกเปลี่ยนต่างๆนานานั้นน่ะมันเป็นไปแล้ว มันจะเสียประโยชน์ของตนเองในภพชาติหน้าหรือเปล่า สมมุติว่าเราแบบรับขันรับครูอะไรมา เราทำถูกต้องหรือเปล่า เรามีความรู้แน่ใจหรือเปล่า คนที่เราไปปรึกษา เขารู้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่มีความเชื่อของเขาในมุมมอง ในกรอบของเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะตรงเนี้ยมันแบบโอ้โหมันละเอียดอ่อนมากเลยพี่มิ้นไม่กล้าไปไหนนะคะบอกตรงๆก็เลยแต่อยู่แต่ครูบาอาจารย์ที่สอนวิปัสสนากรรมฐานนะคะท่านก็ไม่ใช่สายเกจิหรืออะไรหรอกสอนแต่วิปัสสนากรรมฐานนะคะดังนั้นนะพี่มิ้นน่ะก็คือเอาแบบ safe safe ความเชื่อ นะคะเราเอาเป็นว่าเราก็วางไว้อะนะคะเราเอาค้างๆคาๆไว้ละกันไม่ต้องเชื่อมากและไม่ต้องไม่เชื่อมากนะคะแต่ว่าเวลาที่จิตจะนึกไปถึงจะค้นจะเค้นจะขยี้ความเชื่อนั้นๆนะคะเนี่ยเราใช้วิปัสสนากรรมฐานที่เราปฏิบัติมาเลย สงสัยหนอนะคะสับสนหนอปวดร้าวใจหนอดูสภาพธรรมดูความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นกรรมฐานต่อไปเลยพอมันดู ปวดร้าวหนอปวดร้าวหนอแล้วก็แบบมันค่อยๆเบาลงค่อยๆเบาลงค่อยๆเบาลงไม่สงสัยละไม่สงสัยแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็มาอีกละเฮ้ยความฝันเฮ้ยความฝันนี้เรายังไม่ได้คำตอบนี่หว่าอะไรเงี้ย สงสัยก็สงสัยหนออึดอัดจังเลยเนี่ยที่ต้องมานั่งกำหนดสติเหมือนกับนั่งบังคับไม่ให้มันรู้สึกเลยอะไรเงี้ยก็อึดอัดหนอนะคะรู้หนอรู้อะไรรู้ว่าใจกำลังพยายามที่จะบีบบังคับให้จิตหยุดคิดก็รู้หนอรู้หนออย่างเงี้ยนะคะทำกรรมฐานต่อไปเลยนะคะ เราเอาเป็นว่า สื่อสารมาเป็นอะไรจะเป็นคู่องค์นั้นองค์นี้อะไรต่างๆนานาแบบนี้นะคะสิ่งเดียวที่จะอัปเกรดตัวเองนะคะให้ไปสู่จุดที่สูงขึ้นนะคะถึงแม้เราจะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดคนมันเคยเป็นคู่กันน่ะนะคะยังไงบุญก็จะนำพาให้ไปคู่กันได้ในฐานะที่อัปเกรดนะคะเช่นสมมุติเราปฏิบัติธรรมจนเป็นแบบขั้นวิปัสสนาญาณสูงๆเลยนะเราก็จะได้เป็นนางฟ้าเป็นภูมิโอปติกะเทพเป็นเทพด้วยนะ นั่นแหละแล้วก็เราก็จะแบบมีอะไรนะบุญบารมีของเราอ่ะนะคะมีบุญบารมีของเรานะคะเราอาจจะเป็นนางฟ้าพระโสดาบันก็ได้นะคะแล้วก็ได้ของคู่กับท่านอย่างเงี้ยก็ happy ending นะคะแต่ถ้าเกิดเรานะคะไม่มุ่งหน้าทางธรรมเรามุ่งหน้าแต่การเป็นคู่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 หมกมุ่นในความรักนะคะฟุ้งซ่านในเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่หักห้ามใจนะคะไม่เผาเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เรามีแต่คลุกคลีกับจิตที่หม่นหมองคลุกคลีกับจิตที่คิดถึงคลุกคลีกับจิตที่หวง คลุกคลีกับจิตที่เอ้ยคนนั้นคนนี้ก็อ้างว่าเป็นกับท่านเหมือนกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เนี่ยเห็นไหมมีแต่อกุศลจะคลุกคลีแต่อกุศลแต่ถ้าเกิดเรานะคะอยู่ในจุดของเราที่ นะ เราไม่มีความรู้เพียงพอนะสมมุติว่าเราแบบ ยังไงอะเราแบบ เราอยู่ในจุดที่ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่รุ่มร้อนกับการสื่อสารพวกนี้ดีกว่าหรือความเชื่อเหล่านี้จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะคะใครเขาเชื่อเขาก็ย่อมมีเหตุผลของเขาในการเชื่อของเขาก็ปล่อยไปปล่อยลอยลอยลอยเชื่อเถอะค่ะว่าเราสร้างบุญบารมีไปเรื่อยๆนะคะเราสร้างบุญบารมีให้เต็มที่ของเราไม่มีจิตฟุ้งซ่านไม่มีจิตอกุศลไม่คลุกคลีกับอกุศล นะคะถ้าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆถ้าเราเป็นสิ่งที่เราสื่อมาจริงๆบุญต่างหากนะคะเราต้องอาศัยบุญเพื่อที่จะดันส่งให้เราไปสู่จุดๆนั้น และเป็นสู่จุดที่อัปเกรดด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดเรานะคะมัวแต่คุกคีกับอกุศลบางทีแล้วอกุศลอาจจะนำพาให้เราคลาดแคล้วกับท่านอีกก็ได้นะคะเพราะว่ามัวแต่ไปทะเลาะกับคนอื่นมัวแต่ไปฟุ้งซ่านมัวแต่ไปนั่งหึงนั่งหวงมัวแต่ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแบบไม่มีความสุขนะคะกลายเป็นว่าสิ่งนี้ทำให้เราไม่มีความสุขทำให้สิ่งนี้ทำให้เราบุญบารมียิ่งลดลงนะคะเพราะว่าเกลือกกลั้วเพราะว่ารุ่มร้อนนะคะเนี่ยตรงเนี้ย จับจุดตัวเองให้ถูกนะคะสมมุติว่าเราเชื่อเราไม่วุ่นวายกับใครเชื่อเราไม่ทะเลาะกับใครเชื่อเราอยู่ในที่ของตนเองแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองให้สั่งสมบารมีให้มากๆโดยเฉพาะการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่จะปลดเปลื้องพัฒนาการทุกความทุกข์ทุกความยึดถือแม้แต่ยึดถือในเรื่องที่ตัวเองสื่อสารเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากๆถ้าทำได้นะคะต่อให้เราสื่อสารผิดนะคะตายไปเราก็ยังเกิดไปดีเลยไปเกิดเป็นนางฟ้าพระโสดาบันก็ไม่ต้องคู่กับใครละนะคะไม่ต้องสนใจแล้วว่าจะคู่จริงไม่คู่จริงเผลอๆก็ นะคะเราก็ไปเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่มีบุญบารมีอยู่ข้างบนอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เซฟกับตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเราสื่อสารได้แล้วเรากระโดดเข้ามาหาสู่จุดที่มาคงเส้นคงวากับการบำเพ็ญเพียรดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่มินก็จึงแบ่งปันได้ตามแนวทางของตัวเองนะคะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากร่วมบุญนะคะสนใจก็ร่วมบุญนะคะบูชาพลังอัญมณีของเสด็จพ่อไว้ได้นี่นะคะนี่ก็คุ้มครองพี่มินมากๆเลยนะคะนี่ขนาดเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็นนี่เป็นแบบเหมือนกับเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนาของผู้หญิงแบบการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาปกป้องคุ้มครองทีก็โอ้โหส่องแสงระลิบระยับเลยนะคะอันนี้ก็เป็นพลังที่เขาเรียกว่าเป็นพลังเป็นสื่อเชื่อมพลัง ของเทวดาให้ช่วยเหลือเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะก็บูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรแก้วให้บูชาเฉพาะผู้ที่มีความเชื่อแบบเดียวกันแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรักศรัทธาในธรรมะของเสด็จพ่อนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ